แต่ก็อาจจะยังเป็นคำถามนะคะว่าแล้วการล็อกดาวน์แบบเข้มข้นแบบที่เกิดขึ้นมาแล้วที่อู่ฮั่นจะนำมาประยุกต์ใช้กับไทยได้หรือไม่นะคะช่วงนี้เราจะคุยกับรองศาสตราจารย์ดร.ปิติ ศรีแสงนามจากคณะเศรษฐศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยค่ะสวัสดีค่ะอาจารย์คะ
ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับอาจารย์ครับขอบคุณครับอาจารย์ที่มาร่วมรายการ
ครับ ครับยินดีครับ
อาจารย์ครับทุกวันนี้เวลาเอ่ยคำว่าอู่ฮั่นนี่นะครับอาจารย์คิดว่าภาพของเมืองเมืองนี้ในสายตาของคนทั่วไป
ครับ
เห็นภาพอะไรครับเพราะว่าครั้งหนึ่งมันเคยเป็นจุดกำเนิดของการระบาดของโควิด -19 ใช่ไหมครับแต่ว่าต่อมาก็กลายเป็นต้นแบบของการจัดการแก้ปัญหาเจ้าไวรัสตัวร้ายตัวนี้นะครับจริงๆแล้วในเวลาพูดถึงชื่อนี้ขึ้นมาทุกวันนี้อาจารย์นึกถึงภาพอะไรครับ
ใช่ สำหรับผมเองเนี่ยพอดีผมเคยไปอู่ฮั่นแล้วผมไปสอนหนังสือที่นั่นประจำนะครับ
ครับ อืม
สำหรับผมผมจะนึกถึงเมืองที่เป็นจุดศูนย์กลาง
อืม
ในตอนกลางของประเทศจีนนะครับที่ทางด่วนสายเหนือลงใต้สายตะวันตกไปตะวันออกก็ต้องมามี interchange ที่อู่ฮั่นนะครับรถไฟความเร็วสูงเหนือใต้ออกตกก็ต้องมามี
อืม
interchange ที่อู่ฮั่นนะครับ
ครับ
ระบบโลจิสติกต้องผ่านอู่ฮั่นเช่นเดียวกับตรงนี้คือจุดอุตสาหกรรมไฮเทคของจีนที่เขาเรียกว่า Fiber Optic Valley นะครับที่มีมหาวิทยาลัยสำคัญก็คือหัวจง University of Science and Technology เพราะฉะนั้นพื้นที่ตรงนี้ถือว่าเป็นพื้นที่ที่เป็นจุดศูนย์กลางสำคัญของ Central China เลยครับแล้วก็ตอนนี้เนี่ยก็กลายเป็นมหานครซึ่งก็ประสบความสำเร็จมากนะครับในการที่จะแก้ไขปัญหาการวิกฤต
อืม
ของโควิด -19 ในระลอกแรกแล้วก็บทเรียนจากอู่ฮั่นเนี่ยก็ถูกเอาไปใช้ในการที่จะ ปรับปรุงในหลากหลายประเทศนะครับหรือแม้แต่จีนเองนะครับพอเขาควบคุมการแพร่ระบาดที่อู่ฮั่นได้สำเร็จเนี่ย จีนก็ปราศจากการแพร่ระบาดมาประมาณสัก1ปีนะฮะ
ครับ
1ปีที่จำนวนผู้ป่วยเนี่ยมีแต่เฉพาะจากการกักกันโรคที่เดินทางเข้ามาจากนอกประเทศในประเทศเองเนี่ยเหตุการณ์เหมือนกับจะสงบนะครับจนกระทั่งเกิดการระบาดอีกครั้งหนึ่งเพราะว่าอยู่ดีๆไปเจอผู้หญิงคนหนึ่งอายุ75ปีละอยู่นอก
อืม
state quarantine แล้วติดเชื้อสายพันธุ์เดลต้าขึ้นมา และการติดเชื้อสายพันธุ์เดลต้าเนี่ยไปเจอที่นครกวางโจว นะครับซึ่งกวางโจวเองก็คล้ายๆกับอู่ฮั่นเลยนะครับก็คือเป็นจุดศูนย์กลางในเรื่องของการค้าระหว่างประเทศเพราะว่ากวางโจวเนี่ยเป็นเมืองหลักของมณฑลกวางตุ้งเวลาเราพูดถึงกวางตุ้งเราก็ต้องพูดถึงการเชื่อมโยง Greater Bay Area ถูกต้องไหมครับเชื่อมโยงกับฮ่องกงเชื่อมโยงกับมาเก๊าเชื่อมโยงกับทะเลจีนใต้เป็นเมืองที่มีมูลค่าการค้าระหว่างประเทศมหาศาลแล้วพอเจอผู้ติดเชื้อที่เป็นสายพันธุ์เดลต้ารายเดียวในเดือนพฤษภาคมปีนี้เนี่ยจีนก็ล็อกดาวน์อีกรอบหนึ่ง
อืม
ในมณฑลกวางตุ้งตรง กวางโจวตรงนี้แล้วก็เป็นที่มาของกวางโจวโมเดลครับที่ใช้เวลาประมาณสัก3สัปดาห์ในการที่จะเอาชนะ โควิด -19 สายพันธุ์เดลต้าได้แล้วตอนนี้จีนเองก็ปลอดโรคแล้วครับ
ค่ะ คือถ้าพูดถึงล็อกดาวน์ในจีนตอนนี้ก็คงจะหมายถึง2เมืองนะคะ ที่อู่ฮั่นและที่กวางโจว
ครับ
แต่ในไทยในช่วงนี้พูดถึงอู่ฮั่นโมเดลกันมากเลยนะคะอาจารย์
ครับ ครับใช่
ถ้าจะนำมาใช้ที่เมืองไทยจริงๆจะเป็นไปได้ไหมคะ ภาพโกลาหลที่อู่ฮั่นในช่วงคืนนั้นเนี่ยก็เป็นข่าวที่เราเห็นกันอยู่นะคะ
ใช่ถูกสำหรับผมเองเนี่ยนะครับผมมองว่าถ้าไทยจะใช้เนี่ยกวางโจวโมเดลอาจจะมีความเหมาะสมในบริบทกับสถานการณ์ปัจจุบันมากกว่านะครับเพราะว่า
อืม
วันที่อู่ฮั่นระบาดคือวันที่23มกราคมก่อนตรุษจีนปีนั้นตรุษจีนปีนั้นคือวันที่25มกราคมถูกต้องไหมครับแล้วก็ปิดเมืองตั้งแต่23ประกาศตอนตี 2ของวันที่23ปิดเมือง10โมงเช้าของวันที่23นะครับแล้วก็ทยอยปิดไปเรื่อยจนกินพื้นที่ไป115เมืองรอบๆอู่ฮั่นมีประชากรที่ถูกล็อกดาวน์จากอู่ฮั่นจำนวนสัก11ล้านคนกลายเป็น57ล้านคนนะครับ
อืม
แต่ว่าบริบทของอู่ฮั่นวันนั้นที่ล็อกดาวน์จนถึงวันที่8เมษายนเนี่ย มันเป็นบริบทของการแพร่เชื้อครั้งแรกยังไม่มีองค์ความรู้ในเรื่องของโควิดเท่าไหร่ยังไม่มีวัคซีนยังไม่มีวิธีการตรวจจะหาโรคที่ถูกต้องแม่นยำยังไม่มี สายพันธุ์ที่โควิดมันกลายพันธุ์นะครับเพราะฉะนั้นการจะยกเอาประสบการณ์ของอู่ฮั่นทั้งหมดมาใช้อาจจะไม่ถูกต้องแม่นยำเท่ากับการเอาประสบการณ์ของกวางโจวมาใช้นะครับผมคิดว่าจริงๆกวางโจวโมเดลน่าจะเหมาะสมมากกว่านะครับเพราะว่าเพิ่งระบาดไปเมื่อ
อืม อืม
21 พฤษภาคมแล้วก็สามารถควบคุมโรคได้ภายในวันที่ 15 มิถุนายนใช้เวลาเพียงแค่3สัปดาห์เท่านั้นแล้วก็สิ่งหนึ่งที่ผมคิดว่า
อืม
ผมทำเป็นสรุปออกมานะครับผมคิดว่ามันมีอยู่ประมาณ7ข้อถ้าเราจะเรียนรู้จากอู่ฮั่นโมเดลแล้วก็กวางโจวโมเดลเพื่อมาปรับใช้กับประเทศไทยนะครับข้อแรกเลยก็คือคงจะต้องมีการกล้าตัดสินใจที่ทันท่วงทีนะครับแล้วก็ต้องคำนึงให้ดีครับว่าการปิดเมืองไม่ว่าจะเป็นอู่ฮั่นผลเสียทางเศรษฐกิจมหาศาลนะครับกวางโจวปิดเมืองก็ผลเสียทางเศรษฐกิจมหาศาลแต่ถ้าสามารถที่จะปิดแล้วหยุดติการระบาดได้จริงๆเศรษฐกิจมันก็จะฟื้นตัวได้อย่างรวดเร็วนะครับเมื่อเทียบกับถ้าคุณทำนโยบายที่มันไม่แน่ไม่นอนไม่กล้าตัดสินใจ
ครับ อืม อืม
มัวแต่ฟังจากฝ่ายโน้นฝ่ายนี้โดยที่ในที่สุดโปรลองการตัดสินใจออกไปเรื่อยๆเนี่ยความเสียหายมันก็จะเข้าสู่ระบบที่ว่าเป็นการยืดเยื้อเรื้อรัง
อืม
เพราะฉะนั้นถ้าจะตัดสินใจให้ได้เนี่ยมันต้องเป็นการกล้าตัดสินใจบนอย่างแรกสุดเลยที่จีนเขามีก็คือมีข้อมูลที่ครบถ้วนรอบด้านรอบคอบและในขณะเดียวกันก็มีแผนการรองรับที่มันเป็นรูปธรรมตรงนี้เป็นปัจจัยแรกที่สำคัญ นะครับ ปัจจัยที่2ก็คือเมื่อปิดเมืองแล้วคุณต้องทำอะไรล่ะนะครับ ซึ่งอันนี้อู่ฮั่นไม่มีเพราะตอนนั้นกระบวนการในการที่จะตรวจคัดกรองโรคมันยังไม่พัฒนาไปในถึงทุกวันนี้ถูกต้องไหมครับ WHO เองก็ยังไม่ออก guideline มาว่าถ้าจะต้องทำต้องทำอะไรบ้างตอนนี้ในกวางโจวโมเดลใน WHO มีการบอกมาแล้วว่าสิ่งแรกที่คุณต้องทำเลยคือต้องเร่งตรวจเชื้อเชิงรุก ซึ่งในกรณีของกวางโจวเนี่ยเขาตรวจเชื้อเชิงรุกกันเนี่ย24 ชั่วโมงต่อวัน 7 วันต่อสัปดาห์นะครับ จะฝนตกจะแดดออกจะหนาวจะดึกดื่นแค่ไหนเขาระดมทีมแพทย์ทีมพยาบาลจากมณฑลรอบข้างมาประจำการ 24 ชั่วโมงแล้ว ให้อาสาสมัครท้องถิ่นครับคล้ายๆอสมของเรานี่แหละครับแต่เขาคัดเอาอสมที่ฉีดวัคซีนครบ2เข็มแล้วให้เดินเข้าไปในชุมชนเลยครับแล้วไปเรียกคนออกมาให้ตรวจคัดกรองโรคให้มากที่สุด เพราะนั้นตรงนี้มันก็เลยทำให้สามารถที่จะระบุได้ว่า มันมีความเสี่ยงในระดับไหน นะครับแล้วก็ข้อที่3ที่เราควรจะต้องทำด้วยตามแบบของกวางโจวโมเดลก็คือการบังคับใช้กฎหมายอย่างเข้มงวดครับไม่เลือกปฏิบัติแล้วก็จัดการกับผู้ละเมิดกฎกติกาอย่างจริงจัง จำได้ไหมครับว่าของเราละลอก2เกิดจากการละเว้นการใช้กฎหมายทำให้มีแรงงานต่างด้าวเข้าเมืองผิดกฎหมายเข้ามาละลอก3เนี่ยเราละเว้นการบังคับใช้กฎหมายก็เลยทำให้สถานบันเทิงซึ่งควรจะต้องทำ social distancing เนี่ยมันเกิดการแพร่ของโรคแล้วตอนนี้ก็มาในกลุ่มของการใช้แรงงานต่างด้าวซึ่งก็ผิดกฎหมายอีกรอบนึงละเพราะนั้นอย่างเงี้ยมันต้องไม่เกิดขึ้นนะครับประเด็นที่4ซึ่งผมคิดว่ามันจะเป็นประเด็นตัดสินอันนึงเลยที่จะทำให้คนจำนวนเป็นล้านล้านคนเนี่ยนะครับอย่างในกรณีของอู่ฮั่นทั้งหมด57ล้านคนกรณีของกวางตุ้งเนี่ยในกวางโจวอย่างเดียวมีประชากรในเขตเมือง18ล้านคนรวมปริมณฑลด้วย25ล้านคนรวมทั้งมณฑลกวางตุ้ง126ล้านคน ทั้งหมดเนี่ยถ้าเขาจะสามารถที่จะยอมรับการปิดเมืองได้ต้องมีการจัดหาอาหารและสิ่งจำเป็นให้เขาอย่างไม่ขาดแคลนครับ เวลาเขาล็อกดาวน์กันในจีนในอู่ฮั่นในกวางโจวเนี่ย เขาห้ามออกจากบ้านนะครับห้ามออกจากบ้านแบบ 100% ยกเว้นอะไรยกเว้น1ที่พำนักที่มีอยู่1ครอบครัวเนี่ยให้ใน1ครอบครัวนั้นเลือกตัวแทนขึ้นมา1คน และตัวแทน1คนนั้นสามารถออกจากบ้านได้2วันออกจากบ้านได้1ครั้งเพื่อไปซื้อสินค้าอาหารและสินค้าจำเป็น เพราะนั้นอย่างแรกสุดเขาต้องการันตีให้ได้ก่อนว่าทุกครั้งที่คนออกไปซื้อกับข้าว จะต้องมีกับข้าวให้เขาซื้อได้ supply สายส่งกำลังบำรุงต้องพร้อมเต็มที่นะครับแล้วมันก็พัฒนาขึ้นมาในกวางโจวโมเดลมากขึ้นไปอีกเพราะในกวางโจวโมเดลเนี่ยรัฐบาลท้องถิ่นทำเขาเรียกว่าเป็น mini application ครับ mini application เนี่ยก็คือแอปพลิเคชันที่ไปพ่วงอยู่กับไอ้แอปพลิเคชันที่คนใช้เยอะๆไม่ว่าจะเป็น WeChat ไม่ว่าจะเป็น Alipay ไม่ว่าจะเป็น Weibo เนี่ยให้คนสามารถที่จะดูได้ว่าเฮ้ยในช่วง2วันที่ยังไม่สามารถออกไปซื้อของได้อะถ้ามันขาดอาหารถ้ามันขาดสินค้าจำเป็น สามารถที่จะสั่งของใน mini app ตรงนี้ได้แล้วรัฐบาลท้องถิ่นจะเอาของเนี่ยไปให้กับผู้คนคนนั้นโดยที่มีการควบคุมโรคตลอดทั้งทาง
อืม
เพราะนั้นคนก็สามารถที่จะ
อืม
อยู่ในภาวะที่ต้องถูกกักบริเวณได้โดยมีชีวิตที่เป็นปกติ
เฉพาะประเด็นนี้อาจารย์ครับมันนอกจากกลไกของรัฐในการที่จะช่วยจัดหาอาหารดูแลประชาชนที่ถูกล็อกดาวน์แล้วเนี่ยภาคประชาชนภาคประชาสังคมเขามีบทบาทเหมือนในประเทศไทยไหมที่
ครับ อือฮึ
ประชาสังคมตอนนี้ก็ถือว่ามีบทบาทพอสมควรในการช่วยเหลือคนที่ป่วยไปไหนไม่ได้นะครับคนที่ถูกล็อกดาวน์อยู่นะครับ
คือในหลายๆประเทศเขาไม่ได้มีสังคมเอื้ออาทรแบบในประเทศไทยนะฮะ
อืมครับ
ประเทศไทยเราเนี่ยถือว่าเป็นจุดแข็งอย่างหนึ่งมากๆเลยที่ผ่านมาเนี่ยเอาเข้าจริงๆเวลาเราพูดถึงตั้งแต่ตู้ปันสุขตั้งแต่อะไรพวกนี้เนี่ย
อืม ครับ
ส่วนใหญ่มันก็เป็นฝีมือของภาคเอกชนด้วยกันล้วนๆนะครับ
อืมอืม
เพียงแต่ว่าหลังจากที่วิกฤตมันเกิดขึ้นมาปีกว่ากำลังจะ2ปีเนี่ย ตอนนี้ภาคเอกชนเองก็อ่อนละหวยโรยแรงเต็มทนแล้วนะครับ
อืม อืมอืม
เพราะนั้น มันอาจจะต้องถึงเวลาที่การส่งกำลังบำรุงแบบนี้เนี่ยภาครัฐต้องเข้ามามีบทบาทนะครับ ถ้าให้ผมลองคิดเร็วๆมันเป็นไปได้ไหมที่จะผ่อนคลายเรื่องของกฎระเบียบ จากไอ้ stimulus package อะ
อื ม
economic stimulus package ที่เราออกไปปีที่แล้วแล้ววงเงินมันสูงมากแล้ว จำนวนมากเลยมันยังไม่มีการเบิกจ่ายนะฮะ
อืมอืม
ถ้ามันจะต้องเอาเงินตรงนี้มาเบิกจ่ายเพื่อที่จะปะทะประทังถ้าต้องมีการล็อกดาวน์แล้วให้คนมีกินไปได้ก่อนมีของจำเป็นใช้ไปได้ก่อนเนี่ย เอาเงินพวกนี้มาเบิกจ่ายแล้วสามารถที่จะใช้ไรเดอร์ของภาคเอกชนที่ได้รับการอบรมให้สามารถส่งของได้โดยไม่แพร่โรคเนี่ยจะทำอะไรยังไงเนี่ย
อืม อืมครับ
ผมคิดว่าเป็นอีกหนึ่งอย่างที่เราควรจะต้องเตรียมเอาไว้นะครับ
อืมอืม
ข้อที่5ซึ่งไม่มีในอู่ฮั่นเพราะตอนนั้นยังไม่มีแต่มีในกวางโจวก็คือเรื่องของการฉีดวัคซีน นะครับ วัคซีนเนี่ย ในจีนแน่นอนมีแต่เฉพาะโคโรนาแว็กซ์นะครับ โคโรนาแว็กซ์ก็คือยาที่ผลิตโดย2บริษัท ซีโนแวคกับซีโนฟาร์มเท่านั้นนะครับไม่มียาตัวอื่นนะครับในจีนเนี่ยแน่นอนยาเขาอาจจะไม่ได้ทันสมัยเท่ากับในโลกตะวันตกที่เป็นเทคโนโลยี mRNA แล้วด้วยความที่จีนเขาไม่มีการแพร่ระบาดต่อเนื่องกันมาเป็นปี คนในกวางโจวคนในกวางตุ้งเนี่ยค่อนข้างจะตายใจครับ
อืม
เพราะฉะนั้นวันที่ระบาดเนี่ยวันที่20วันที่ระบาดวันที่21พฤษภาวันที่19พฤษภาเนี่ยมีตัวเลขครับว่า มีประชาชนเพียงแค่30กว่าเปอร์เซ็นต์เท่านั้นเองที่ไปฉีดยา
อืม
เพราะฉะนั้นพอเกิดโรคระบาดขึ้นมาปุ๊บ ทางการจีนเลยระดมสรรพกำลังเต็มที่ครับฉีดให้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้และแน่นอนวัคซีนที่เป็นวัคซีนเชื้อตายของจีนเนี่ยเวลาเขาใช้เขาบ่งชี้ชัดเจนเลยครับว่าต้องควบคู่กับการทำ social distancing เพราะนั้นจีนเองก็ทำ social distancing ไม่ว่าคุณจะฉีด 1 เข็ม ไม่ว่าคุณจะฉีดครบจนถึง 2 เข็ม ก็ยังต้องทำ social distancing จนในที่สุดสามารถที่จะทำให้เมืองนั้นหรือทั้งประเทศปลอดเชื้อได้ เขาถึงค่อยๆผ่อนคลายการทำ social distancing เพราะนั้นในช่วงเวลา
อืม
3 สัปดาห์นั้น จีนระดมฉีดซะจนจากมีคนติดเชื้อมีคนฉีดยาแค่ 33% ของประชากร 126 ล้านคน
ครับ
กลายเป็นประชากรมากกว่า 60% ได้รับการฉีดยา ตรงนี้ถือว่าเป็นสิ่งที่สำคัญนะครับ
อืม เรื่องการฉีดวัคซีนก็เป็นปัญหาท้าทายของประเทศไทยมากในตอนนี้
ครับ ครับ ถูกใช่ตรงนี้มันเป็นปัญหาท้าทาย เพราะฉะนั้นผมถึงบอกว่าเราเองอาจจะใช้โมเดลแบบสิงคโปร์หรืออังกฤษไม่ได้
อืมอืม
กรณีของสิงคโปร์หรืออังกฤษเนี่ยเป็นกรณีของประเทศซึ่ง เขาฉีดวัคซีนไปได้ในสัดส่วนที่สูงถูกต้องไหมครับ
อืม
แล้ววัคซีนที่เขาฉีดเข้าไปในสัดส่วนที่สูงเนี่ยมันเป็นวัคซีนแบบที่เราเรียกว่าเป็นวัคซีนรุ่นใหม่อ่ะเป็นเทคโนโลยี
อืม
mRNA ถูกต้องไหมฮะเพราะฉะนั้นวัคซีนเหล่านั้นอย่างกรณีของสิงคโปร์เนี่ยเขาฉีดวัคซีนไป พูดถึงคนที่ฉีดครบ2โดสเนี่ย 46% ของประชากร คนที่ฉีดแค่1โดสอีก1ใน4ของประชากร
อืม
รวมแล้วเขาฉีดกันเกินกว่า 70% ของประชากรละ ตรงนี้มันมหาศาล ในกรณีของอังกฤษเนี่ยฉีดครบ2โดส 53% ของประชากร
อืม
ฉีดไป1โดสแค่ 15% ของประชากร แล้วมันเป็นเทคโนโลยีของวัคซีนที่มันทันสมัยมากกว่า เพราะนั้นวิธีการรับมือแบบสิงคโปร์แบบอังกฤษมันก็จะเป็นอีกแบบหนึ่ง ในขณะที่เป็นแบบจีนมันก็ต้องใช้ควบคู่กับการทำ social distancing
อืมครับ
แล้วดูจากทรงของประเทศไทยเนี่ย ประเทศไทยเราจนถึงปัจจุบันนี้เนี่ยนะครับ มีการฉีดยาไปแล้วประมาณ 14.2 ล้านโดสเนี่ยนะครับ ส่วนใหญ่เป็นวัคซีนซีโนแวค เพราะฉะนั้นถ้าจะทำให้ปลอดภัยเนี่ย มันคงจะต้องทำควบคู่กับการทำ social distancing ไม่ใช่ฉีดยาปุ๊บแล้วไม่ทำ
อืม
social distancing เพราะนั้นถ้าจะทำ social distancing ให้มันเข้มงวด มันก็ต้องกลับไปที่ข้อ 3 ที่ผมพูดเมื่อกี้ครับ ก็คือต้องใช้ควบคู่ไปกับการบังคับใช้กฎหมายอย่างเข้มงวดนะครับ
ค่ะ
อืม
ครับ
อาจารย์คะคือทั้งอู่ฮั่นทั้งกวางโจวก็ถือว่าเป็นการล็อกดาวน์ที่เข้มงวดอย่างมากนะคะ ดูแล้วเนี่ยจะนำมาใช้ถ้าจะนำมาประยุกต์กับไทยเนี่ยจะเป็นไปได้ไหมคะ และถ้ามองย้อนกลับไปเนี่ยความเสี่ยงที่เกิดขึ้นกับอู่ฮั่นกับกวางโจวเองกับการใช้มาตรการที่เข้มๆเนี่ยคืออะไรคะ
ผมคิดว่าสิ่งหนึ่งที่เราคงจะต้องใช้ร่วมด้วยนะครับ แล้วก็ที่อู่ฮั่นที่กวางโจวใช้ แล้วก็เป็นที่ยอมรับอีกเรื่องหนึ่งก็คือการใช้เทคโนโลยีครับ
อืม
ใช้ AI ใช้ GPS ใช้ QR code นะครับ ในการที่จะวิเคราะห์เลยว่าเฮ้ย pattern การระบาดมันเป็นแบบนี้เนี่ย พื้นที่เสี่ยงที่เป็นพื้นที่สีแดง เขารายงานในระดับที่เป็นเลขบ้านนะครับ เลขบ้านไหนเป็นพื้นที่สีแดงบ้างเลขตึกไหนเป็นพื้นที่สีแดงบ้าง
อืม
คนที่อยู่ในนั้น QR code ที่อยู่ที่โทรศัพท์ก็จะกลายเป็นสีแดงเพราะนั้นคนพวกนี้ไปไหนไม่ได้ และต้องตรวจเชื้อ 3-5 ครั้งในห้วงเวลาที่เขาจัดไว้ คนที่อยู่ในบริเวณใกล้เคียง QR code จะกลายเป็นสีเหลืองแปลว่าเดินทางได้แต่ห้ามข้ามเมือง แล้วถ้าเกิดคนที่อยู่ไกลๆก็จะเป็น QR code สีเขียวตรงนี้มันจะเป็นการเร่งครับและทำให้เราสามารถคาดการณ์และประเมินการได้ว่าในที่สุดแล้วเนี่ย แพทเทิร์นการระบาดจะเป็นอย่างไรแล้วเรารับมือสถานการณ์เป็นอย่างไรซึ่งเรื่องพวกนี้ต้องเกิดก่อนการปิดเมืองแล้วก็ใช้หลังจากปิดเมืองไปอีกนะครับในขณะเดียวกันถ้าจะทำได้ในประเทศไทย อีกเรื่องหนึ่งที่คำนึงถึงด้วยนอกจากเรื่องของเทคโนโลยีก็คือเรื่องของการเมือง นะครับ
อืมอืม
เรื่องของสังคมนะครับเรื่องของเศรษฐกิจนะครับเพราะฉะนั้นถ้าประเทศไทยจะทำได้เนี่ยผมคิดว่าต้องแก้ที่วิกฤตศรัทธาต่อผู้นำก่อน อย่างแรกเลยคือต้องทำทุกวิถีทางเพื่อทำให้ผู้นำกับประชาชนสามารถที่จะเดินไปในทิศทางเดียวกันได้โดยเมื่อผู้นำตัดสินใจกำหนดยุทธศาสตร์แล้วเนี่ย มี เป้าหมายมีทิศทางมีวิธีการดำเนินไปสู่ยุทธศาสตร์แล้วประชาชนต้องยอมทำตามด้วย
อืม ครับ
ถ้าประชาชนจะเต็มใจยอมทำตามด้วยแปลว่าอะไรครับแปลว่าแผนนั้นต้องรัดกุมรอบด้าน
อืม อืม
คิดลงไปถึงขนาดที่ว่า ถ้าปัญหาเป็นแบบนี้ประชาชนเจอปัญหาแบบนี้ กำลังคนจะมาจากไหน
อืม
ใครจะเป็นคนรับผิดชอบอุปกรณ์ supply ที่จะไปใช้แก้ปัญหามาจากไหนงบประมาณมาจากไหนและการเปิดเผยข้อมูลการบริหารข้อมูลข่าวสาร information management เนี่ยเป็นเรื่องที่สำคัญมากๆเพื่อให้การสื่อสารออกไปในทิศทางเดียวกันอย่างทุกวันนี้มันสเปะสปะมากนะครับมันไม่รู้ด้วยซ้ำว่าตกลงไอ้สัญญาที่คุยกับบริษัทยาไว้มันเป็นยังไงใครแก้สัญญาตกลงตัวเลขเท่าไหร่เรื่องพวกนี้มันสร้างความคลุมเครือและมันทำให้นโยบายของรัฐไม่มีความมีประสิทธิภาพเพียงพอในการที่จะสื่อสารกับประชาชนได้อีกเรื่องหนึ่งก็คือ
อืม อืม อืม
ต้องยอมรับความผิดพลาดที่เกิดขึ้นในอดีต แล้วแก้ไขไม่ให้มันเกิดขึ้นอีกถูกต้องไหมครับแล้วก็ไม่ต้องโทษประชาชนว่าเป็นความผิดที่ทุกคนกาดตก
อืม
แต่มันเป็นความผิดร่วมกันของทุกฝ่าย
อืม
แล้วยอมรับแล้วก็กำหนดเป้าหมายให้ดีแล้วเดินหน้านะครับอาจจะต้องเริ่มต้นจากการขอโทษ ใส่ information ชุดใหม่ที่ถูกต้องนะครับ
ครับ
ตั้งเป้าหมายตั้งแผนที่รอบคอบรัดกุมรอบด้านแล้วก็มีภาวะผู้นำที่กล้าตัดสินใจผมคิดว่าถ้าทำแบบนี้เนี่ยความเชื่อใจของประชาชนที่พร้อมจะเป็นผู้ตามในวิกฤตเนี่ยมันอาจจะเกิดมันอาจจะยังพอเรียกกลับมาได้ครับ
อืม ครับถ้าเปรียบเทียบกับจีนเนี่ยอาจารย์กำลังบอกว่าประชาชนในจีนเนี่ยเขามีความเชื่อมั่นมีความศรัทธาในมาตรการต่างๆของรัฐบาลที่ออกมาใช่ไหมครับไม่มีข้อสงสัยไม่มีความระแวงเลย อาจจะเป็นเพราะว่าส่วนหนึ่งก็เพราะว่ามันปกครองจีนก็ต้องยอมรับนะครับเป็นคอมมิวนิสต์ก็ปกครองด้วยอำนาจที่เด็ดขาดเนี่ยตรงนี้เป็นประเด็นสำคัญนะครับอาจารย์คิดว่าตรงนี้ที่มันทำให้ทุกอย่างมันเดินหน้าได้โดยไม่มีการโวยวายไม่มีการตั้งคำถาม
ผมคิดว่านอกจากว่ามันเป็นระบบที่มีลักคือเราก็ต้องยอมรับนะครับว่าในระบบของจีนเนี่ยมันมีความอำนาจนิยมอยู่ในระดับหนึ่ง ถึงแม้ว่ามันจะมีกลไกการตรวจสอบที่มีประสิทธิภาพสูงมากมาคานอำนาจ
ครับ
แต่สิ่งหนึ่งที่ผมคิดว่าคนจีนปลูกฝังมาตั้งแต่เด็กๆเลยก็คือ
อืม
ปลูกฝังค่านิยมรักชาติปลูกฝังค่านิยมความภาคภูมิใจในความเป็นชาติแล้วก็ปลูกฝังว่าคนที่จะเข้าไปเล่นการเมืองเป็นเจ้าหน้าที่ของพรรคคอมมิวนิสต์เนี่ยต้องเป็นคนที่เข้าไปเพื่อเสียสละเพื่อส่วนรวม
อืมอืม
เพราะฉะนั้นการได้เป็นสมาชิกพรรคเนี่ยบางทีทั้งหมู่บ้านเขาจัดงานเลี้ยงฉลองให้นะครับ เพราะเขาดีใจที่คนนี้ได้ไปเป็นสมาชิกพรรคเขาจะได้มีปากมีเสียงในการที่จะไปบอกกับรัฐบาลส่วนกลาง
อืม
เพราะฉะนั้นไอ้ลักษณะของค่านิยมที่มองเห็นว่าการเข้าสู่การเมืองเนี่ยเพื่อที่จะไปรักษาผลประโยชน์ให้กับ
ครับ
พวกพ้องให้กับกลุ่มของตัวเองแล้วก็รักษาผลประโยชน์ให้กับมวลชนจริงๆเนี่ยผมคิดว่าไอ้การปลูกฝังค่านิยมแบบนี้เนี่ยมันเป็นการปลูกฝังค่านิยมซึ่งทำมาต่อเนื่องยาวนานมากแล้วมันมีผลจริงๆที่ทำให้เขาเชื่อมั่นในสิ่งที่รัฐจีนทำและเวลารัฐจีนทำเขา
อืม
deliver สิ่งที่เขาสัญญาให้ได้ตลอดนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องเศรษฐกิจเรื่องความมั่นคงเรื่องสาธารณสุขเวลาเราพูดว่าเอ้ยมันจะเป็นอู่ฮั่นโมเดลหรืออะไรพวกนี้เนี่ย
เออ
สิ่งที่สำคัญที่สุดคือมันไม่สามารถยกทั้งวิธีการของเขามาทำได้ เพราะอู่ฮั่นก็คืออู่ฮั่นนะครับกวางโจวก็คือกวางโจว
อืม ครับ อืม
ประเทศไทยมันคงจะต้องมีการปรับรูปแบบของอู่ฮั่นและกวางโจวเรียนรู้สิ่งดีๆจากเขาไอ้ 7-8 ข้อที่ผมเล่าให้ฟังนั้นน่ะแล้วลองดูซิว่าสิ่งที่เขาทำดี เราคงไม่สามารถเลียนแบบได้แต่เราคงต้องเอามาปรับใช้ให้เข้ากับบริบททางสังคมเศรษฐกิจการเมืองของประเทศไทย
อืม
แล้วดูซิว่า มันจะมีภาวะผู้นำในการที่จะนำพาประเทศให้พ้นวิกฤตได้ยังไงบ้างตรงนี้เป็นสิ่งที่เอาใจช่วยจริงๆครับ
ค่ะ
ครับในภาพที่ใหญ่ขึ้นอาจารย์ครับในแง่ของไอการแข่งขันในเชิงภูมิรัฐศาสตร์นะครับเราได้พูดถึงเรื่องของไอ
ครับ ครับ
การใช้ทฤษฎีสมคบคิดนะครับมาเล่นงานซึ่งกันและกันนะครับทางตะวันตกก็มีอเมริกาใช่ไหมครับเป็นหัวหอกที่พยายามจะบอกว่านี่แหละไอ้อู่ฮั่นนี่แหละมันมีไอ้ไวรัสตัวร้ายนี่มันหลุดรอดมาจากไอ้แลบทดลองเพราะฉะนั้นจีนก็ต้องรับผิดชอบกับสิ่งที่เกิดขึ้นและจีนตอนนี้ก็โต้กลับแล้วบอกว่าอเมริกาไปดูตัวเองดีกว่าไอ้แลบที่อยู่ที่แมริแลนด์นั่นแหละเป็นแหล่งเพาะเชื้อตัวดีเลยนะครับอาจารย์คิดว่าสุดท้ายแล้วไอการปะทะกันในแง่ของเรื่องการทฤษฎี
อืม <chuckles> ครับ ครับ อือฮึ
สมคบคิดระหว่างสองมหาอำนาจนี่มันจะมีผลยังไงบ้างครับ
ผมคิดว่าตอนนี้มันมีผลไปแล้วนะครับ
อืม
สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือเราไม่เคยได้สิ่งที่เป็น first best solution สำหรับการแก้ปัญหาโควิด
อืม
-19 ถูกต้องไหมครับ คือที่ผ่านมาในโลกเนี่ยเราวางกลไกที่จะสร้าง first best solution ในการสร้างระบบสาธารณสุขที่ดีให้กับทั้งโลก ผ่านองค์การระหว่างประเทศที่ทุกคนเข้ามารับผิดชอบร่วมกันคือ
ครับ
WHO แล้วนาทีที่มันควรจะเป็นจริง ๆ สิ่งที่มันควรจะเป็นจริง ๆ ก็คือเมื่อเกิดวิกฤตแบบนี้เนี่ย ประเทศไหนมีเงินทุน ประเทศไหนมีเทคโนโลยี ประเทศไหนมีองค์ความรู้ ประเทศไหนมีโนว์ฮาวเนี่ย ทั้งหมดควรจะต้องเอามาเทรวมกันที่ WHO ถูกต้องไหมครับ แล้ววิจัยวัคซีนที่ดีที่สุดในโลกขึ้นมาให้ได้
ครับใช่ อืม
แล้วช่วยกันกระจายวัคซีนตัวนี้ไปให้ทั้งโลกได้ใช้ในราคาที่ถูก
อืม
แต่สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือไอ้เรื่องพวกนี้ไม่เกิดขึ้นนะครับ
ใช่
โดยเฉพาะในยุคของทรัมป์เนี่ย
อืม
วัคซีนคุณจะเรียกว่า vaccine diplomacy หรือ vaccine warfare ก็ตามเนี่ย vaccine diplomacy มันอาจจะเป็นชื่อเพราะๆแต่ในที่สุดสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือมันก็กลายเป็น warfare ด้วยกันทั้งสิ้น มันคือการเผชิญหน้าด้วยกันทั้งสิ้นนะครับ
อืม ครับ
แล้วอเมริกาเองตอนนั้นก็ใช้วิธีการไปพยายามรวบรวมทรัพย์สินทางปัญญา เพื่อที่จะทำกำไรจากวัคซีนตัวนี้ ในขณะที่จีนเองก็เชื่อมั่นในระบบของ
อืม
WHO ในที่สุดการพัฒนายาที่ดีที่สุดก็เลยไม่เกิดขึ้น วัคซีนก็เลยแตกเป็นค่ายๆๆเต็มไปหมดเลยเห็นไหมฮะ
อืม
มีทั้งแบบเชื้อตาย
ครับ
มีทั้งแบบ viral vector มี
อืม
mRNA มีโน่นนี่นั่น มีทั้งแบบโดสเดียว 2 โดส มีทั้งเก็บได้เก็บไม่ได้โน่นนี่นั่นถูกต้องไหมครับ
ครับ
แล้ววิธีการบริจาคก็ยังเป็นวิธีการบริจาคที่เป็นเรื่องการเมืองอีก
ใช่
ล็อตแรกที่บริจาค
เออแข่งขันกันอีก <chuckles>
แทนที่จะบริจาคให้ประเทศที่มีความต้องการและการระบาดรุนแรงกลายเป็นบริจาคให้
อืม อืม อืม
คนที่จะสนับสนุนทางด้านการเมือง
อืม
สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือจนถึงเดือนมิถุนาปีนี้นะครับ
ครับ
ทั้งโลกมีวัคซีนใช้ไปแล้ว 1.72 พันล้านโดส ปรากฏว่าเกือบเกือบ1ใน 3 กระจุกตัวอยู่แค่ในกลุ่มประเทศ G7
อืมอืม
ในขณะที่ประเทศที่เป็นประเทศยากจนที่สุดเนี่ย มีวัคซีนใช้แค่ 0.3% เท่านั้นเอง
ครับ
แล้วถ้าเราไปดู
อืม
supply chain ของการทำวัคซีนโควิด -19 เนี่ยครับ
อืม
ทั้งโลกมีโรงงานที่สามารถผลิตโควิด -19 วัคซีนได้ 857 โรงครับ ไม่น่าเชื่อครับ 857 โรง 563 โรงอยู่ในประเทศประเทศเดียวครับ
อืม
คือสหรัฐอเมริกา แต่จนแล้วจนรอดปัจจุบันสหรัฐอเมริกาเพิ่งบริจาควัคซีนให้โลกไป
เกินครึ่ง
25 ล้านโดส ซึ่งยังส่งมอบไม่ครบนะครับ 25 ล้านโดส โดย 2.5 ล้านโดสแรกส่งไปไต้หวัน
อืม อืม
ในขณะที่ประเทศจีนซึ่งมีโรงงานวัคซีนอยู่ในประเทศ 17 โรง ตอนนี้บริจาคไปจะ 400 ล้านโดสละ
อืมอืม
ฉีดภายในประเทศไปแล้ว 1.46 พันล้านโดส
ครับ
เพราะนั้นลักษณะแบบนี้ครับมันคือความไม่สมดุล
อืม
ถ้าเกิดว่าเราเอาโรงงานวัคซีน 500 กว่าโรงในอเมริกา อีก 40 กว่าโรงในแคนาดา อีกเกือบ 90 โรงในยุโรปมารวมกัน แล้วสามารถที่จะหาทางออกที่ดีที่สุดแล้วช่วยเหลือโลกเนี่ย ผมคิดว่าเราจะรับมือกับโควิด -19 ได้ดีกว่านี้ เพียงแต่ว่านาทีนี้อเมริกาเริ่มกลับตัวละ
ครับ
เราเริ่มเห็นชัดเจนในยุคของโจไบเดนนะครับ
อืมอืม
เพียงแต่ว่าในห้วงแรกที่เป็นช่วงของโดนัลด์ทรัมป์เนี่ยไอ้ความที่มันผิดพลาดไปทั้งหมดเนี่ยมันคงต้องใช้เวลาระยะหนึ่งนะครับในการที่จะทำให้เรากลับสู่ track ที่มันถูกต้องให้ได้นะครับ